สวัสดีครับทุกคนผม Botund นะฮะพ่อบ้านแห่งเว็บ DP ครับ วันนี้เรามาแนะนำวิธีการเลือกซื้อเกม Dragonball Fighter Z นะฮะสำหรับผู้เล่นที่สนใจอยากจะเข้ามาเล่นเกม Dragonball Fighter Z แต่ยังเลือกไม่ถูกนะฮะว่าจะเลือกแบบไหนนะฮะโดยขั้นตอนแรกนะฮะมันมีชุดเริ่มต้นสำหรับการเล่นเกม Dragonball Fighter Z นะฮะหลักๆ แล้วจะมีให้เลือกอยู่ 3 รูปแบบนะฮะคือเป็น Standard Edition นะฮะ Fighter Z Edition และ Ultimate Edition ทั้ง 3 ตัวนะฮะรายละเอียดก็จะแตกต่างกันตามภาพที่เห็นนี้นะฮะคือตัว Standard เนี่ยจะได้ตัวเกมพื้นฐาน แล้วก็ตัวละคร 21 บวก 3 ตัวละคร บวก 3 ตัวละคร คือตัวละครที่เราสามารถปลดล็อกเองได้นะฮะมี 3 ตัวละคร ส่วน Fighter Z ก็จะมี DLC Season 1 เพิ่มขึ้นมาฮะส่วนตัว Ultimate นอกจากมี DLC Season 1 เพิ่มมาอีก 8 ตัวแล้ว ยังมี Anime Music Pack มาให้ด้วยนะฮะเป็นแพ็ค1นะฮะ ซึ่งตรงนี้วิธีการเลือกนะฮะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นฮะว่าแพลตฟอร์มของเราอะตัวไหนมันทำการลด เพราะว่าปกติแล้วราคาจะไล่เรียงตั้งแต่ Standard แพงกว่าเป็น Fighter แพงกว่าเป็น Ultimate แต่บางช่วง Fighter Standard ก็อาจจะไม่ลดราคาฮะลดราคาเป็นตัว Ultimate ซื้อมาก็จะคุ้มกว่าเช่นกัน ฉะนั้นสามารถเลือกได้เลยฮะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆฮะว่าตัวไหนถูกกว่านะฮะคำถามต่อไปฮะว่าตัวละครพื้นฐานมีตัวอะไรบ้างฮะตัวละครพื้นฐานมี 21 ตัวละครฮะตามภาพที่เห็นนี้เลยฮะใครอยากเล่นตัวไหนก็สามารถเล่นได้เลยนะแล้วก็ 3 ตัวละครฮะที่สามารถปลดล็อกได้ตามเงื่อนไข ในภาพนี้นะฮะหลักๆก็จะเป็นเรื่องการเก็บเงินในเกมให้ครบนะฮะหรือว่าไปเล่นในโหมด Arcade แล้วเล่นแบบยากให้ได้ผ่านทั้งหมดนะฮะตามเงื่อนไขเนี่ยก็จะได้ตัวละครที่เราต้องการ ซีซั่น1มี 8 ตัวละครนะฮะอย่างที่แจ้งไว้แล้วอยู่ใน Fighter Z Edition และ Ultimate Edition 8 ตัวละครดังนี้ฮะแต่ว่าตัวซีซั่น2กับซีซั่น3ยังไงก็ต้องซื้อแยกฮะฉะนั้นซีซั่น2มี 6 ตัวละครและซีซั่น3มี 5 ตัวละครฮะเราสามารถซื้อแยกตัวละครเป็นตัวตัวได้นะฮะหรือว่าจะซื้อแบบ season pass เหมาเลยก็ได้เช่นกันฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับช่วงฮะเพราะว่าการซื้อแบบแยกตอนนี้ก็ มีการลดราคาแล้วด้วยนะฮะ ฉะนั้นถ้าเราจะซื้อแบบแยกหรือเปล่าก็แล้วแต่ฮะหรือว่าจะซื้อแบบ pass คำนวณให้ดีฮะ โดยผมค่อนข้างแนะนำให้ซื้อเป็นตัวแบบ pass รวมนะฮะ แบบเหมาก็จะถูกกว่านะฮะ บางทีซื้อ 3 ตัวนี้เท่ากับซื้อทั้ง pass แล้วนะ ฉะนั้นอันนี้ต้องพิจารณาให้ดีฮะว่าอยากซื้อแบบไหนนะครับ ต่อมาฮะเมื่อเราซื้อมีเกมแล้วนะฮะเราอยากฝึกเล่นนะฮะทาง WDP เราก็มี Channel อยู่ในช่อง YouTube นะฮะสามารถ search เลยฮะว่าเป็น Wake Up DP แล้วก็เราจะมี playlist ฮะเป็นห้องกาลเวลาฮะจะมีคลิปสอนฝึก combo พื้นฐานหรือว่าเรื่อง frame เรื่อง วิธีการล้มแล้วลุกต่างๆอะไรเงี้ยฉะนั้นในนี้สามารถสิงตัวอยู่ได้ฮะเปิดวนแล้วก็เป็นห้องกาลเวลาฮะออกมาก็จะแบบมีความเข้าใจในตัวเกมมากขึ้นเลยนะฮะและเมื่อพัฒนาตัวเองเสร็จแล้วครับ เราก็มีแพลตฟอร์มนะฮะสำหรับ การพูดคุยนะฮะสำหรับกลุ่มผู้เล่นคนไทยนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝั่ง PlayStation 4 นะฮะหรือว่า PlayStation 5 แล้วก็จะมีทางฝั่ง Steam นะฮะซึ่งทั้ง 2 ระบบเนี้ยเกม Dragon Ball Fighter Z นะฮะไม่สามารถเล่นข้ามระบบกันได้ ฉะนั้นต้องเล่นภายในแพลตฟอร์มของตัวเองฮะนั้นกลุ่มไลน์สามารถนัดเล่นด้วยกันหรือว่าพูดคุยกันได้ฮะแล้วมาร่วมเล่นกับ community ของเรานะครับ Wake Up DP ครับกับเกม Dragon Ball Fighter Z ขอบคุณครับ